ตอนที่ยี่สิบ บุกค้นของกลาง พี่จันเดินเบาๆนะ ค่อยๆย่อง เอมิกานำหน้าหันมากระซิบกระซาบสั่งคนสนิท ถ้าให้ค้างบ้านเพื่อนวันนี้ต้องนอนไม่หลับแน่จึงขอออกจากงานเลี้ยงก่อนเวลาแล้วรีบกลับบ้าน ค่ะคุณอ้อย อย่าเสียงดังนะเดี๋ยวคนร้ายจะรู้ตัวซะก่อน เธอยกนิ้วชี้ขึ้นปิดปากส่งสัญญาณให้จันเปงรู้เพราะเกรงว่าเจ้าลูกชายตัวดีจะแอบพาของกลางหนี ค่ะคุณอ้อย ปิดประตูบ้านแน่นหนาแล้วใช่ไหม เก็บรองเท้าคู่นั้นขึ้นมาด้วยหรือเปล่า เอมิกาถามพร้อมชะโงกหน้ามองถุงพลาสติกในมือจันเปงที่มีรองเท้าผ้าใบคู่เล็กอยู่ในนั้น ค่ะคุณอ้อย เอ๊ะพี่จันเป็นอะไรเนี่ยตอบอยู่แค่ค่ะคุณอ้อย เอมิกาเผลอตัวเสียงดังขึ้นมาอีกนิด ก็คุณอ้อยบอกให้พี่เบาๆนี่คะพี่ก็พยายามเบาอยู่แต่เสียงคุณอ้อยเมื่อกี้พี่ว่าคุณทิพย์ได้ยินแล้วมั้งคะ เสียงคลุกคลักหลังบานประตูห้องลูกชายทำเอมิกาลนลานตาเหลือก พี่จันเอากุญแจสำรองออกมาเร็ว ในขณะที่จันเปงกำลังหากุญแจหนึ่งดอกจากพวงกุญแจพวงใหญ่มากของเธอคนในห้องก็ลนลานไม่แพ้กัน จัน ตื่นเร็ว นราธิปรีบเขย่าร่างเล็ก อืมจะทำอีกเหรอจันไม่ไหวแล้ว เบา เหมือนแม่ฉันจะกลับมา คนงัวเงียถึงกับดีตัวขึ้นนั่ง ดวงตากลมโตขยายใหญ่ตามมาด้วยความร้อนผุดขึ้นเหนือผิวหนังทันที รีบใส่เสื้อฉันจะพาออกทางหน้าต่าง ในความมืดสลัวชายหนุ่มคว้าเอาเสื้อผ้าทุกชิ้นได้แม่นยำ รีบใส่กางเกงลวกๆแล้วตั้งท่าจะไปปลดกลอนหน้าต่าง เขาจะอุ้มชมจันทร์แล้วกระโดดลงไปข้างล่างความสูงแค่นี้จิบจิบ สมัยวัยรุ่นเคยปีนหนีแม่เที่ยวบ่อยไป แต่ยังไม่ทันที่ชมจันทร์จะได้สอดตัวเข้าไปในเสื้อผ้าก็ต้องเปลี่ยนมาสอดตัวเข้าใต้ผ้าห่มเมื่อเสียงเคาะประตูดังรัวขึ้นราวปืนกล เอมิกาทนไม่ไหวเพราะจันเป่งมัวมงุมมงาหราหากุญแจสำรองไม่เจอแถมเสียงคลุกคลักในห้องดังขึ้นเรื่อยๆ ถ้าขืนยังรอประเดี๋ยวไอ้ตัวแสบได้พาผู้หญิงปีนออกทางหน้าต่าง ทิพย์ เปิดประตูให้แม่เดี๋ยวนี้นะ คุณนายเจ้าของไร่ตบประตูเสียงดังสลับกับเสียงเรียก ทำไงดีวะ เขาได้แต่หันซ้ายหันขวาหน้าต่างยังไม่ได้เปิด หลักฐานชิ้นใหญ่มุดหายไปในผ้าห่ม กางเกงก็ยังไม่ได้รูดซิปขอบเอวยังคาอยู่ที่ครึ่งก้น ตัดสินใจแง้มหน้าต่างออกแล้วส่งเสียงเรียกเบาๆจัน ลุกเร็ว เดี๋ยวฉันจะอุ้มเธอลงทางนี้ หน้าต่างเนี่ยนะ ฮึ โผล่ออกมาจากผ้าห่มได้ก็ส่ายหัวรัวๆบ้านเขาใช่เตี้ยๆเธอหล่นลงไปมีหวังกระดูกหัก โธ่เชื่อใจฉันสิฉันจะอุ้มเธอแล้วค่อยกระโดดลงไป ชมจันทร์ส่ายหน้าดิก ถ้าเกิดเขาไม่ทำอย่างที่พูดอุ้มเธอแล้วโยนลงไปล่ะ แค่คิดก็สยอง ยอมโดนจับได้ว่าเข้าหาผู้ชายยังจะดีกว่า ทิป แม่บอกว่าให้เปิดประตู นี่คนที่อยู่ข้างล่างดักตรงหน้าต่างไว้ด้วยนะ เอมิกาตะโกนโวกเวกทำเอาจันเปงส่ายหัว ก็ข้างล่างไม่มีหมาสักตัวเจ้านายเธอยังอุตส่าห์สร้างสถานการณ์ ต่อให้มีคนอยู่จริงกำยำอย่างนราธิปใครจะดักไหว จิบหายแล้ว ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กที่ลูกบิดประตู แม่ต้องเอากุญแจไขเข้ามาแน่ เขารีบเอามือดันศีรษะเล็กกลับเข้าใต้ผ้าห่ม ถ้าฉันไม่เรียกห้ามออกมาเด็ดขาดเข้าใจไหม เมื่อศีรษะในมือขยับคล้ายพยักหน้าเขาจึงวางใจแล้วรีบวิ่งไปที่หน้าประตูทันกับที่จันเป่งไขปลดล็อกได้พอดี นี่เปิดให้แม่เข้าไปนะเรื่องอะไรมาขวาง เอมิกาทำหน้าเอาเรื่องเมื่อลูกชายตัวดีจับลูกบิดอีกฝั่งดันประตูไว้แล้วโผล่ออกมาแค่หน้าอกชื้นเหงื่อแอนหัวนมขวางทางเธอ อ้าว ไหนว่าจะค้างบ้านเพื่อนไงครับแม่ ทำไมกลับมาเร็วจัง งานเลี้ยงไม่สนุกเหรอครับ เน่ ไม่ต้องมาทำเป็นง่วง บอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะว่าพาใครมานอนที่บ้าน ลูกเต้าเหล่าใคร หรือว่าเป็นคนงานในไร่ไม่มีแม่ไปเอามาจากไหนผมนอนคนเดียวเขานอนตั้งแต่หัวค่ำแล้ว แน่ใจนะว่านอนคนเดียว ทำเสียงสูงใส่ส่อแววพิรุธ ครับ และนี่รองเท้าใครทำไมมาถอดอยู่บนชั้นวางรองเท้าของทิพย์ อย่าได้คิดเถียงเชียวแม่ให้ป้าจันหยิบมากับมือ แค่คำว่าอย่าแบบหนักๆก็ทำให้ชายหนุ่มรีบหุบปากฉับก่อนได้พูดแล้วเปลี่ยนท่าทีเป็นยิ้มกว้างประจบประแจง โธ่แม่ครับผมก็แค่ทำงานเหนื่อยมากและอยากผ่อนคลายพาน้องก็มานวดให้ เรื่องนิดเดียวเองแม่เสียงดังไปเดี๋ยวน้องก็ตกใจแย่ ทำขยิบตาเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ไขว้กันนิดๆแล้วลูกใครยะ พามานอนนวดได้ถึงเนี่ยโอ้ยลูกคงลูกใครที่ไหนน้องแค่มารับงานเฉยๆครั้งนี้พยายามบีบเสียงให้เบากลัวว่าคนใต้ผ้าห่มจะได้ยิน เอมิกาหลิ่วตาไม่เชื่อ แต่สุดท้ายก็ยอมตามน้ำ คุณนายอ้อยคนสวยดึกแล้วไปนอนเถอะครับอีกเดี๋ยวผมก็จะไปส่งน้องเขาแล้วอย่าเจอหน้ากันเลยน้องก็จะเขิน ดึกป่านนี้ก็ให้ค้างที่นี่ไปเลยสิ เช้าค่อยกลับ ขับรถตอนนี้อันตราย บ้านเขาอยู่แถวนี้เองผมไปแป๊บเดียวแม่นอนเหอะผมจะรีบไปแต่งตัว ดูสิกางเกงจะหลุดแล้วเนี่ย นราธิปชี้ให้ดูตรงจุดเกิดเหตุที่เขายังไม่ได้ติดตะขอกางเกงมองเห็นความรกทะมึนอยู่ในนั้น หวายคุณทิพย์นี่ จันเพ็งเผลอมองตามจนต้องร้องอุทานออกมา เอมิกาส่ายหน้าระอากับวิธีไล่คนของพ่อตัวดี แม่ไปก็ได้ยะ เรานี่มันหน้าด้านนักเชียว แม้เอมิกาจะอยากเห็นหน้าผู้หญิงแค่ไหนก็จำต้องถอย เธอไม่เชื่อเด็ดขาดว่าคนในห้องจะเป็นสาวบริการ ที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยโจ่งแจ้ง คนโกหกสักวันก็ต้องหลุดเปิดเผย อย่างลูกชายเธอไม่มีทางอดทนกับเรื่องพรรค์นี้ได้นาน ขอรองเท้าคืนด้วยครับป้าจัน จันเป่งยังหลับตาปีรีบยื่นถุงให้แล้วเดินเร็วตามเจ้านายออกไป แต่ก็ทันได้ยินเสียงชายหนุ่มหัวเราะคลุกคลักในลำคอ ได้ยินเสียงปิดประตูตามด้วยเสียงพ่นลมหายใจเฮือกใหญ่ ชมจันทร์โผล่ขึ้นจากกองผ้าห่ม เธอแต่งตัวเงียบไม่พูดไม่จา นราธิปวางถุงรองเท้ารีบคว้าร่างบางเข้ามากอด นอนต่ออีกหน่อยสิ ไม่แล้วค่ะจันจะกลับ เป็นอะไรอีกเนี่ย คนตัวเล็กในอ้อมแขนดูแข็งเกร็งผิดปกติ ไม่ได้เป็นอะไร พรุ่งนี้ยังมีงานให้ทำอีกหลายอย่าง วันนี้ก็ออกไปเที่ยวทั้งวันละเหนื่อยอยากกลับไปพัก เธอตัวแข็งน้ำเสียงก็ไม่อ่อนหวานเหมือนอย่างเก่า อาจจะกลัวแม่ของเขาก็เป็นได้ งั้นรออีกหน่อยเดี๋ยวฉันไปส่ง ออกตอนนี้แม่ยังไม่นอน ตกลงนะ ค่ะ ชมจันทร์ผละแล้วรีบจัดการตัวเองให้อยู่ในชุดเรียบร้อย อ่ะ ใส่เสื้อตัวนี้ทับ นราธิปยื่นแจ็คเก็ตสีดำตัวหลวมโคร่งแบบมีหมวกให้ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่หนาว ไม่ใช่กลัวหนาวแต่กลัวตอนออกไปแล้วแม่แอบดูอยู่ จะไม่อยากให้แม่เห็นหน้าเธอ ค่ะ ชมจันทร์รับเสื้อมาแต่ก็แอบกัดปากตัวเอง ใช่สิ เธอก็แค่เด็กที่มารับงานถึงไม่อยากให้ใครเห็น นราธิปจูงมือหญิงสาวเดินลงบันไดไปถึงรถ เสื้อตัวใหญ่ที่คลุมอยู่ไม่อาจทำให้คนอีกสองคนสมหวัง เอมิกาฮึดฮัดกับการเขี่ยหน้าจอโทรศัพท์เพื่อดูภาพจากกล้องวงจรปิด ดูนะพี่จัน ฉันละซูมแล้วซูมอีกก็ยังไม่เห็นหน้าของแม่หนูนั่น เอมิกานั่งบนอยู่ริมหน้าต่างในห้องนอนตัวเองที่ปิดไฟมืด เธอชวนจันเปงเข้ามาหวังจะได้เห็นใบหน้าของคนที่ลูกชายพามา ถ้าคืนนี้เธอไม่กลับรับรองว่าผู้หญิงต้องได้ค้างแน่ คุณอ้อยก็เลื่อนดูตอนเข้ามาสิคะ เลื่อนแล้วแต่ไอ้แสบนี่วางแผนมาอย่างดี ปิดไฟซะมืดแถมใส่หมวกอีก มองเท่าไหร่ก็ไม่ชัด แล้วของวันเก่าๆล่ะคะ น่าจะมาบ่อยตอนคุณอ้อยไม่อยู่ ฉันดูหมดแล้วพี่จันนั่งไล่ดูตั้งแต่ที่งานเลี้ยง กล้องมันบันทึกไว้ได้แค่ไม่กี่วัน ย้อนถึงวันที่ฉันไปยุโรปไม่ได้ ถึงต้องรีบกลับบ้านนี่ไง แถมลูกชายยังนกรู้ปิดไฟมืดเหลือแต่แสงจันทร์จึงเห็นแค่เงาของคนในภาพ เป็นแค่ผู้หญิงอย่างว่าอย่าไปสนใจเลยค่ะ พี่จันเชื่อเจ้าทิพย์จริงๆเหรอ เจ้าเล่ห์แสนกลขนาดนั้นจะพาผู้หญิงอย่างว่าเข้าบ้าน กลัวโดนผู้หญิงจับจะตาย ข้อนี้จันเปงเห็นด้วย คุณทิพย์ของเธอจะหัวหกก้นขวิดแค่ไหนแต่ก็ระมัดระวังไม่เคยพาใครมาที่บ้านสุ่มสี่สุ่มห้า แล้วคุณอ้อยจะทำยังไงต่อ ก็ตามดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวต้องได้เห็นอีกแน่ จันเปงพยักหน้าเห็นด้วยอีก พี่จันไปนอนเถอะดึกแล้ว เอมิกาบอกจันเปงเมื่อเห็นรถของนราธิปขับออกไปไกลลับตา ห้องของจันเปงไม่ได้อยู่บนบ้านเดินออกไปตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกจับได้ว่าซุ่มดู นั่นสิพี่ก็ว่าทำไมรู้สึกง่วง แม่บ้านคนสนิทเดินออกไปแล้ว แต่คืนนั้นกว่าคนเป็นแม่จะข่มตาหลับก็คิดไปสารพัด ปีนี้ลูกชายเธออายุสามสิบ ถึงวัยเหมาะสมควรมีครอบครัว ใจหนึ่งก็หวังอยากให้มีหลานตัวเล็กมาวิ่งเล่นในบ้านสักคนสองคนเหมือนกัน พรุ่งนี้เจอกันนะ นราธิปหอมแก้มชมจันทร์ไล่ดอมดมอิดออดไม่ยอมปลดล็อกประตูรถคันหรูให้ พรุ่งนี้จันไม่ต้องเข้าฟาร์มคงไปเจอคุณทิพย์ไม่ได้หรอกค่ะ ฉันหมายถึงตอนกลางคืน เดี๋ยวแม่หลับแล้วจะส่งข้อความมาบอก ทำเหมือนเดิมไง นะ ถามไปก็เอาริมฝีปากกดลงบนปากของอีกฝ่ายรวดเร็วแล้วถอนออก ทั้งนุ่มทั้งหอมจนเขาไม่อยากปล่อยกลับ ลูบเส้นผมสลวยอย่างเบามือ กับผู้หญิงคนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็รู้สึกเพลิดเพลินไปหมด งั้นก็ให้เป็นเรื่องของพรุ่งนี้นะคะ จันง่วงละ คุณที่เปิดประตูเถอะ เสียงปลดล็อกรถดัง ชมจันทร์ทำท่าจะถอดเสื้อคลุมคืน ไม่ต้อง ฉันให้ไว้เลย เธอจะได้ใส่เวลาขึ้นบ้านไปหาฉัน อย่าลืมใส่หมวกปิดหน้าด้วยล่ะ ค่ะ เธอตอบรับด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แล้วรีบลงจากรถวิ่งเข้าห้องไปอย่างรวดเร็ว